นั่งครับนั่งนั่งนั่ง
ใช้ด้ามเสียมตีครับ ด้ามเสียม ด้ามเสียมไม้หน้าสาม ด้นฟืน มีดกรีดครับ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
อดีตทหารโหดอุ้มเพื่อนพ่อไปซ้อม เอามีดกรีดเนื้อแล้วทาเกลือ บังคับเด็ก สิบสี่ นั่งดูการทรมานพ่อตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้
มาเร็ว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  ให้มันเดินชู ให้ชูมือออกมานะ อ่าเร็ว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 เปิดประตูออกมา อ่าเร็วเร็วเปิดออกมาเปิดให้ชูมือออกมาเร็วเร็ว ชูมือออกมาเร็วเร็ว ตำรวจ ชูมือออกมา ชูมือ ชูมือเห็น ชูมือเห็นลกเสื้อขึ้นเดินมาลกเสื้อขึ้น ลกเสื้อขึ้นหมุนหมุนหมุนตัวหมุนตัวหมุน หมุนตัว ถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมา ถอยหลังมาโอเคบอม เอานั่งลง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 นั่ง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 มือไขว้หลังมือไขว้หลัง
ใจเย็นน้อง
อ่า
เดียว
โอเคนะจบนะ
ไฟไฟดีๆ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 บอมมันมันไขว้หน้างั้นน่ะไม่ไรไม่ไรอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคค้นค้นก่อนค้น
ค้นก่อนค้นก่อน
ค้นค้น
ชื่ออะไร
โอเคคารินนะ
ใจเย็นก่อน
กรณีนายศักดาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สามคนบุกมารุมทำร้าย โดยใช้ไม้หน้าสามตีจนขาหัก ทุบนิ้วจนกระดูกมือขวาหักสองนิ้ว ก่อนเอามีดกรีดขาเป็นแผลฉกรรจ์และเอาเกลือทา และยังใช้ดุ้นฟืนที่มีไฟจี้ที่แผลและตามตัวจนบาดเจ็บสาหัส ก่อนจับโยนลงในน้ำข้างกระท่อมนา ซึ่งขณะลงมือยังบังคับให้เด็ก สิบสี่ ซึ่งเป็นลูกชายของนายศักดาต้องดูการที่พ่อตัวเองถูกทำร้ายในครั้งนี้ด้วย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้จับกลุ่มตัวการหลักคือนายอัครินทร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังชวนเพื่อนไปก่อเหตุและหลบหนีมาที่บ้านพักย่านสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี สำหรับปมเหตุเกิดจากตอนที่เหยื่อและพ่อของผู้ต้องหานั่งดื่มสุราจนเกิดการทะเลาะวิวาทถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันต่อค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นายศักดาผู้บาดเจ็บ นั่งดื่มสุรากับเพื่อน คือนายสมสมัยอายุ หกสิบสอง ปี เมื่อมีอาการมึนเมา นายศักดาได้พูดถึงเรื่องที่ลูกนายสมสมัยเป็นถึงนายสิบทหาร แต่ให้ลูกลาออกมาเป็นกาดได้ไง โดยตำหนิว่าสั่งสอนลูกไม่เป็น แยกแยะงานอะไรมั่นคงไม่มั่นคง ก่อนเกิดการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน ทำให้นายสมสมัยบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลเมื่อผู้เป็นลูกทราบข่าวจึงเกิดความแค้น เลยเดินทางกลับบ้านในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม แล้วชวนเพื่อนอีกสองคนคือนายท็อปและนายปาร์คพากันไปก่อเหตุล้างแค้น จากนั้นก็หนีกลับกรุงเทพต่อมาฝ่ายผู้เสียหายเข้าขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางให้ช่วยติดตามคดี เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหาร เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงทำการสืบสวนจนทราบว่านายอัครินทร์หลบหนีมาอยู่ที่ย่านสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี ก่อนจะเข้าจับกุมตัวได้ดังกล่าว สอบสวนนายอัครินทร์ยังให้การปฏิเสธ จึงนำตัวส่งสภ.เมยวดีเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ